นนท์ออนไลน์ครับ ผมเดินทางมาถึงหมู่บ้านห้วยฮุงครับ หมู่บ้านไทเน๋อแบบเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับ แต่ว่าต้องเข้าไปด้านใน ผมจอดรถไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงหน้าปากทางเข้าที่เป็นหมู่บ้านเก่าๆด้านใน เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้ชมการเดินทางมาหมู่บ้านไทเน๋อ ที่อยู่เส้นทางไปทางเมืองลังครับ ก็จะเจอแบบเนี้ยนะเป็นหมู่บ้านดินที่ยังไม่เผา แล้วก็จะปลูกแบบ สูงๆแบบเนี้ยนะ เดี๋ยว ข้างในน่าจะเก่ากว่านี้นะ เห็นน้องตัวคำติ๊บบอก แต่ผมไม่แน่ใจว่า มันจะมีไม้ผสมอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่า เพราะว่าหน้าต่างก็เป็นไม้และตัวเรือนด้านนอกที่ต่อมาเป็นไม้หมดเลย นะ แต่ว่าบางบ้านนี่ก็ทำเป็นปูนก็มีแล้วเห็นไหมครับ ก็เขาเริ่มพัฒนายกพื้นจริงๆ คือถ้าเป็นบ้านเดิมๆมันจะเป็นพื้นดินอย่างเงี้ยอิฐอย่างเงี้ยไม่เผาเห็นไหมครับ แล้วก็ชานก็จะเอาออกมา แต่ว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นดิน แต่จะมีบ้านที่เป็นดินด้วยนะ
ไปข้างใน
นี่ไงยังมีผสมดินอยู่ เริ่มเห็นแล้ว
อ๋อ ตัว
นะ อันนี้คือหมู่บ้านเนี้ยเขามีประมาณกี่หลังคาเรือนอ่อนรู้ไหม
อืมน่าจะ60กว่าอืม
60นะ ดินอ๋อที่เก็บข้าวเหมือนเอาขี้วัวมาแปะเลย
เก็บเข้าเขา
<laughs> ขี้วัวหรือว่าดิน ถ้าเป็นบ้านพี่เมื่อก่อนมันเหมือนใช้ขี้วัวแห้งแล้วแบบเป็นดินนะ แล้วทำไม บางช่วงถึงเป็นดินบางช่วงเป็นไม้พอรู้ไหม
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นไม้ข้างๆเป็นดินข้างหน้าอย่างเงี้ย รู้ปะ เนี่ยตัวบ้านเนี่ย
อืม
กำลัง
ใช่
เดี๋ยวนะพี่ดูก่อนคือเนี่ยบ้านเนี่ยเป็นดินที่ยังไม่เผาใช่ไหม ถ้ามองด้วยสาย
ถ้าทำดินทั้งหมดแล้วจะอยู่ได้ไงก็เหมือนถ้าเอาดินบังข้างหน้าแล้ว ก็ข้างในเนี่ยเขาจะใช้ไม้หมดอ่ะก็เหมือนที่เอาดินทำกำแพงอ่ะ
อ๋อ กำแพงแค่นั้นเองอ๋อ
แค่นี้
เข้าใจแล้วแค่เอาเป็นกำแพง
แต่ว่าอันนี้มันเป็นสองชั้นไงมันเขาก็ต้องเอาไม้กั้น
อืม อ๋อโอเค
แต่ว่าถ้าเป็นชั้นเดียวเขาก็จะใช้
ดินไปเลย
ดินหมดเลย
อ๋อ ว่าแต่บ้านนี้เก่ามากครับ ดูลายฉลุที่เขาทำดีที่ตรงเรือนชั้นสองที่โผล่มานี่มันสวยมากๆนะ ผมไปเห็นที่บ้านโนนล่างก็ถือว่าเก่านะแต่บ้านอย่างนี้ก็ถือว่าเก่ามากๆเลย แล้วก็บ้านที่นี่มันจะมีหลากหลายด้วยการใช้ดิน อิฐที่ยังไม่เผา เห็นไหมชั้นที่เป็นครัวเขาจะต่อมาเพื่อ ชั้นที่เป็นครัวเขาทำเป็นไอ้ดินที่ยังไม่เผาออกมาเห็นไหมครับส่วนบนบ้านเขาก็มีกำแพงดินแล้วก็ตัวเรือนออกมาด้วย แต่อย่างนี้ก็เหมือนทำกำแพงใหญ่ๆเลยนะ ส่วนด้านนี้ครับเป็นปูนหมดแล้ว
เป็นดินหมดแล้วก็จะ
ข้างในนี้ยังเป็นดินเยอะอยู่ เนี่ยแล้วชานก็เป็นไม้เห็นไหมโอ้โหสุดยอด อันนี้สูงมากอ่อนยืนให้พี่ถ่ายรูปหน่อย ขออนุญาตถ่ายรูปน้องสาวผมกับพรีเซนเตอร์ก่อนนะ อ่อนปะ
บ้านเนี้ยบางหลังหน้าร้อนกว่าปีเลยนะ
นะ
เนี่ยอ่ะว่า มีคนนะเมื่อก่อนเนี่ยมาเผาก็ยังทนนะแต่ว่าตอนนี้เผายังห้าแผ่นดินไหวยังไปเลย
เออ พี่จะดูหน้าต่างเขาทำสวยมากเลยแต่พี่ดูหน้าต่างแป๊บนะ หน้าต่างเขาใช้ไม้มาทำนะแค่เอามาอยู่ในกรอบ ในของดินที่เอามาแล้วดินเนี่ยเหมือนเป็นตัวคล้ายๆปูนซีเมนต์ โอ้โหแข็งมากเลยเหมือน
ไม่ค่ะนี่เขายังไม่เผานะ แล้วก็แต่เขาใช้ดินหมดเลยเนี่ย
ใช้ดินหมดเลย แล้วเย็นมากครับข้างใน
เย็นค่ะถ้าเป็นแบบ
ข้างในเย็นมากเลยเว้ย โอเคครับไปดูให้ทั่วหมู่บ้านเลยดีกว่าว่าบ้านนี้เป็นบ้านดินแบบนี้เยอะไหม คอกหมูนี่ใช้อันนี้ทำยังอันนี้เผายัง
อันนี้ก็ยังไม่เผาคอกหมูอันนี้ก็ยังไม่เผา
อ๋อคอกหมูก็ทำอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้โพรงน้ำที่นี่ เอาน้ำมาจากการโพรงที่ขุดลงไปใต้ดิน บางหลังก็เริ่มทำเป็นปูก็เริ่มพัฒนาแล้วนะ
อ่ะ
คือถ้าจะมาปลูกบ้านใหม่แล้วเอาดินมาเนี่ย เขาไปเอามาจากไหนอ่อนรู้ไหม
ก็เมื่อก่อนนะ <laughs> มัน หลายสิบปีแล้วไม่รู้
แต่รุ่นนี้คงหาลำบากแล้วมั้งนะ
ค่ะ
คงไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่มีแล้วตอนเนี้ย
นะ ทั้งหมดจากดินพวกนี้ก็คงไม่มีแล้วอย่างนี้ถือว่าอิฐเผายัง
อันไหน
อย่างเงี้ยเผายัง
อันนี้เผาแล้วค่ะ
นะเผาแล้วนะ
เผาแล้ว
โอ้โหแต่เยอะเหมือนกันนะเดินไปถึงวัดเลยโอ้โหวัดสวยมากครับด้านใน แต่บ้านนี้เหมือนจะเก่าแต่ว่าน่าจะเผาแล้ว
ค่ะเผาแล้ว
ดิน แต่พี่ขอดู
เผาแล้ว
นี่ยังไม่เผานะ หลังนี้น่าจะยังไม่เผา
ฝั่งนี้เหรอฝั่ง ยังไม่เผา
อ่อน ยืนตรงนี้ให้หน่อยขออนุญาตให้น้องสาวยืนอยู่หน้ากล้องหน่อยครับ โอเค เราจะเดินไปถึงวัดแล้วก็จะปิดคลิปแบบนี้เลยนะเพราะว่าผมแค่มาดูวิถีชีวิตที่นี่แต่ว่าที่นี่เขาไม่มีการทำอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีก็ทำนา
ทำนาทำสวน
ทำสวนทำนา
โอ้แต่ว่าสวยมากเลย
แล้ววัดนี่เป็นวัดใหม่แล้ว
เป็นวัดใหม่แล้วนะตอนแรกพี่คิดว่า วัดจะทำมาจากดิน
นี่เป็นวัดใหม่หมดแล้ว
แต่ก่อนเป็นทำมาจากอะไรอ่ะ เป็นไม้
แต่ก่อนก็เป็นดินเป็นไม้แบบนี้
วัดเนี่ยนะ
วัดเนี่ยแต่ว่าตอนนี้
อ๋อ ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ด้านข้างๆก็เป็นสวนทุ่งนา
100 กว่าปีอะไรประมาณนี้แล้วบ้านแถวนี้
นี่เผายัง
นี่ก็ยังไม่เผาค่ะ
นี่ก็เก่านะอันนี้คือแบบบ้านทรงเดิมๆเลยเห็นไหมครับก็มีดิน แล้วก็ไม้นี่ไม้ก็แทบจะผุแล้วอะดูดิไม้ที่เป็นเสาเห็นไหมครับ โอเคใช้ได้เลย เนอะคนที่จะมาเที่ยวที่นี่ก็ลองติดต่อน้องอ่อนมานะครับที่หมู่บ้านห้วยฮุงเป็นคนไทยเหนือ นะแต่ผมไม่มีคนที่รู้จักที่นี่ครับนอกจากน้องอ่อนก็เลยอยากให้น้องอ่อนพามาดูว่าหมู่บ้านเก่าๆนอกเหนือจากหมู่บ้านหนองเงินเนี่ยที่เขาใช้ บ้านดิน อาศัยบ้านดินอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่าเคยไปไทยเหนือไหมเคยที่ไปบ้านหนองเงินไหม
แต่ว่ามันก็เหมือนกันนั่นอะไรคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันเลย
คล้ายกันเลย
เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับสาธุ อันนี้วัดนี่คือคนไทยมาสร้างไหมมาช่วย
ใช่ค่ะ
คนไทยมาด้วยนะ
สุดท้าย
มาศรัทธาแล้วก็มาช่วยทนุบำรุงสร้างวัดนี้ครับเห็นไหม วัดสวยนะ ตัวหลังคานี่คือทำใหม่หมดแล้วใช่ปะ
ทำใหม่หมดเลย ใหม่หมดเลย
โอเคนะก็ดูว่าเป็นความรู้
ก็หมู่บ้านก็เก่าอยู่แต่ว่าวัดนี้
นะแต่ก็ทำสวยมากครับวัด เหมือนฝรั่งเลยพระ
อ่ะ
เป็นฝรั่งเหรอ
ไม่ใช่ฝรั่งค่ะ
อ๋อคนไทยนะครับ โอเคนะครับดูเป็นความรู้และวิถีชีวิตของคนที่นี่รวมถึงได้ดูศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นนะครับผมก็ ให้เพื่อนๆดูได้แค่ในส่วนหนึ่งเท่านั้นครับแต่ส่วนถ้าจะรู้รายละเอียดลึกเพื่อนๆลองไปดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดีกว่านะครับน่าจะง่ายกว่าที่ผมมาดูหรือว่าให้น้องอ่อนพามาดูครับผมก็ดูในเชิงท่องเที่ยวเท่านั้นครับก็ขอบคุณการเดินทางในทริปนี้ด้วยไกด์สาวแสนน่ารักของผมนะครับน้องอ่อนนะตัวคำติ๊บครับ ก็ใครที่อยากได้ตัวคำติ๊บมาเป็นไกด์ก็ลองติดต่อผ่านน้องเขานะครับน้องเขาใช้ Facebook เขาว่าอ่อนนอบนะ A I O N N แล้วก็วัก N O V นะแล้วก็จะเจอน้องอ่อนนะใส่ชุด ไตสีเหลืองครับผมขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางออกจากหมู่บ้าน ห้วยฮุงอีกครั้งนะครับกับการเดินทางของอาแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางนะ อาจจะไปหาข้าวกินต่อนะเพราะว่าวันนี้ขออยู่แค่ประมาณครึ่งวันพอเพราะเมื่อคืนกลับดึกมากเมื่อคืนกลับจากงานปีใหม่ไทยประมาณ เที่ยงคืนนะโอ้โหเราก็ตื่นมาตี 5นะนอนไม่เต็มอิ่มครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับระหว่างการเดินทาง ผมกำลังจะเดินทางกลับครับ เห็นคนอุ้มไก่ชนมาเห็นไหม <laughs> ไม่อยากถ่ายคลิปไก่ชนเลยโดนมาหลายรอบครับ ก็ขออนุญาตมาดูครัว ไม่ใช่ครัวนะเป็นที่ซุ้มเขาเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่
อ๋อนี่คือซุ้มเลี้ยงไก่ของคนที่หมู่บ้านไทยเหนือที่ผมเดินผ่านมาครับ ที่เขาบอกว่าเป็นบ้านเก่าๆแล้วก็เป็นเรือน ไม้แล้วก็มีเสาเห็นไหมเสานี่เสาใหญ่ๆน่าจะอายุเยอะเลย คอย ขอโต้ยเลยเด้อ เขาไม่ได้มองอะไรครับ แต่ตรงนี้สวยมากดูซุ้มเลี้ยงไก่เขาสุดยอดมากครับสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงไก่เอาไปเป็นแนวไอเดียได้ครับ เขาเอาไว้เก็บพวก อ๋อเขาไว้ไก่นอน นะผมว่ามันเป็นบ้านสวยๆได้หนึ่งหลังเลย นี่ถ้าทำเป็นโฮมสเตย์มันแจ๋วมากเลย คือเป็นห้องเนี้ยนะ แล้วก็ต่อห้องน้ำออกมาข้างๆก็ได้ แล้วก็นั้นก็ทำเป็นที่นอนให้คนนอนนะ หมายถึงถ้ามันไม่ได้ทำเลี้ยงไก่นะ ทำที่นอนให้คนนอนนะ ตรงนี้เขาจะมีคล้ายๆทำเหมือนไอ้ที่ อังกระเบื้องอะไว้นาบไก่อะนะ เห็นไหม อยู่ด้านล่างเห็นไหม นะมีรอยควันอะไรออกมาเต็มเลยเห็นไหมแล้วก็หลังคาก็ เย็นๆนะ ขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยครับ โอ้ในนี้เย็นมากครับแต่เป็นขี้ไก่น่าดูเลย นะ มันสวยมากเหมือนโฮมสเตย์เลย เหมือนเป็นบ้านหลังๆครับ ผมให้ดูก่อนเห็นไหม เขาก็ทำหน้าต่างได้งามมากๆเลยนะ ดูดิ นี่บ้านในฝันของผมเลยนะเนี่ย เอามาทำเล้าไก่เสร็จแล้ว โอ้โห สุดยอดครับ แล้วก็วิวด้านหลังก็คือวิวของบ้านเก่าแก่2ชั้นที่เขาใช้ดินเก่าๆทำผนังนะ แล้วด้านบนก็เป็นประตูอย่างที่ผมให้เพื่อนๆได้ดูนะ แต่ว่าบนเรือนผมไม่ได้ไปถ่ายนะ ตรงนี้ก็เป็น บน ชั้น2สูงนะ เรือนหลังนี้สูง สูงมากๆเลยน่าจะสูง แล้วก็เรือนลำนี้ก็น่าจะสูง ขอตัวนะครับ <laughs> นะ ก็ดูใกล้ๆสักหนึ่งหลังครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางออกจากหมู่บ้านนี้จริงๆนะครับ ก็คนที่นี่ก็ยังอยู่บ้านแล้วในช่วงเวลาพักเที่ยงเขายังไม่ได้ไปทำนาทำสวนก็คงน่าจะพักแล้วช่วงนี้ไม่ได้ทำนาด้วยนะ คนที่นี่ก็น่าจะพักผ่อนอยู่นะครับ ก็คงไม่ได้เข้าไปบ้านใครแล้วแหละนะ ก็คงจะเดินทางออกจริงนะ เก็บภาพและเก็บวิวสวยก่อนการเดินทางกลับให้เพื่อนที่ตามชม ได้เห็นการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางนะ สวยมากนะบรรยากาศดีมากนะ ผมมองตรงนู้นจะเหมือนยุงข้าวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมเห็นเขาทำหน้าต่างมาหรือยุงข้าวเห็นไหมข้างๆบ้านเห็นไหม ไม่ได้ขึ้นไปนะพอดีเขานอนอยู่ด้านบนเห็นไหมตรงนี้น่าจะเป็นยุงข้าว น่าจะใช่แล้วก็เป็นหญ้าคาด้านบนเห็นไหมครับต่อออกมาจากตัวบ้านเห็นไหมจริงๆบ้านน่าจะอยู่ตรงนี้นะแต่เขาต่อตรงนี้ออกมาเห็นไหม น่าจะไว้เก็บข้าวเพื่อเก็บไว้กินเนี่ย โอเคเลยแล้วเมื่อกี้ที่ผมเดินผ่านไปก็คือบ่อโพรงน้ำ ของหมู่บ้านนะครับก็ น่าจะใช้ ในการหุงหาอาหารแล้วก็ โอ้โหลึกมากครับแล้วก็โพงขึ้นมาอาบมาอะไรเนี่ยโอ้โหลึกมากเว้ย โอ้โหลึกมาก ไปดีกว่า นะ โอเคเราเดินออกจากหมู่บ้านนี้ครับดูวิวสวยของบ้านนี้บ้านเก่าๆหลังนี้ก่อนนะ ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปนะเสียดายนะพอดีไม่มีคนอยู่ นะแต่วันนี้ทำประตูสวยมากครับไอ้ที่กั้นเป็นคล้ายๆลูกกรงก็ทำมาจากไม้เช่นกัน โอเคเรียบร้อยน้องอ่อน น่าจะกลับได้แล้ว
ขายอะไร
นะ ไปหาอะไรกินกันลองดูก่อนดีกว่า เผื่อโดนใจมีร้านค้าขายของกลางหมู่บ้านด้วยนะห้วยฮุงครับ คนที่นี่ก็จะมาอยู่ที่นี่เลยนะน่าจะเป็นข้าวซอยน้อยหรือไม่ก็ข้าวฟืนถั่ว ข้าวฟืนถั่วกลางหมู่บ้านเลยครับ กำลังจะไปหาอะไรกินอยู่พอดีเลย <laughs> ขออนุญาตกินแบบชาวบ้านชาวบ้านหน่อยเลยน่าจะโอเคเลย อ่อนกินไหมกินได้ไหม
ได้
นะน้องสาวผมต้องถามน้องสาวกินได้เปล่า
ได้
อ้าวโอเค ขอกินดีกว่า นะ
กินเนาะ
ฟังออกไหมครับ
ไป
ไม่ออกแล้ว <laughs> ออกอยู่ ขา
แต่พอ
ข้าวปุ้นโถ
ยสั่งว่า ข้าวฟืนโท
ข้าวฟืน
อันนี้คือข้าวแรมฟืนเหรอ
ขอบคุณครับ
ข้าวฟืนขาวอ่อนเอาอะไร
เอาข้าวปุ้นโถข้าวปุ้นโถ
ข้าวฟืนโท
เอาข้าวปุ้นโถหวาน
ครับ สอง
พี่ก็เอาข้าวปุ้นโถเหรอ
ของหวานนะ
พี่เอาข้าวปุ้นโถหรือว่าข้าวฟืน
ข้าวแรมฟืนนี่คือใส่น้ำมะเขือเทศใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใส่
เนี่ย
นี่
อ๋อน้ำมะเขือเทศ
มะเขือเทศอันนั้นใส่น้ำส้มอัน
เอาข้าวฟืนถั่ว
น้ำถั่วสอง
ฟืนถั่วสอง นี่ครับเขาทำเสร็จก็จะใส่น้ำใส่ถั่วนะ กระเฮือแม่
สองปาก
2 บาทเอาครับอ๋อ2 บาทถ้วยละ6 บาทเอง <laughs> ถ้วยละ6-7 บาทเองอ๋อไม่ถึง10 บาท
แล้วพี่
ขอบคุณครับ โอเคอ่อนปรุงให้หน่อยให้สาวสวยปรุงให้
ใส่ได้เหรอ เดี๋ยวไปใส่หมักหลายก็เชียงดังหน่อย
อ่า
ส้ม
มีส้มนะส้มมะขามอ๋อ
เอออัน นี้หวานส้ม
พี่เน้นส้ม นะตะกงตะเกียบมี ใส่กระป๋องไว้เลย เขามีแตงให้ด้วยเหรออ๋อมีแถมด้วยนะมีแถมให้ด้วยนะ คนที่นี่ก็กินง่ายอยู่ง่ายนะ
มันเผ็ดอะ
มันเผ็ดนะอ๋อก็เลยต้องแถม
บอกเผ็ด
พี่เอาส้มหวานนะ
เอาพี่เน้นเปรี้ยว พี่ไม่ค่อยชอบหวานชอบเปรี้ยวๆจ้ะ
นั่นหวานไม่ใส่แล้วเหรอ
เอาสูตรอ่อนเลยอ่อนชอบกินหวานหรือเปรี้ยวไหมเนาะ เอามาผสมมา
ส้ม
เอาโดนแรก ใส่โดนเลย
จะส้มอ่ะค่ะ
เออน้ำส้มอันนี้น้ำมะขาม
น้ำอ้อยน้ำซุปอ้อย
น้ำอ้อยน้ำซุปอ้อย
อ๋อน้ำอ้อยอ๋อน้ำอ้อยอ๋อ
เนี่ยอันนี้เป็นน้ำอ้อย
อ๋อ
ใส่นิดนึงเนาะถ้าไม่ใส่ก็ไม่
ได้เอาโอเคได้เอาสูตรอ่อนเลย
เอาได้แล้วพี่
มาโอเคครับแล้วก็เขาใช้ตะเกียบหรือใช้ช้อนเนี่ยปกติ
ตามใจ
ตามใจนะ <laughs> ถูกมากครับ อันนี้ปกติแม่ขายทุกวันไหมเนี่ย
คน
ทุกวันเลยนะ ขายกลางหมู่บ้านทุกวันเลยตั้งแต่เช้า ขายถึงกี่โมงแม่ เขาขายถึงกี่โมง
12 โมงก็ยาวอะ
หมด
เอาหมด12 โมงนี่คือเที่ยงใช่ไหม
เที่ยง
เที่ยง
อ๋อนี่ก็เที่ยงหน่อยๆแล้วเรามาทันพอดีโชคดีไป
ใส่น้ำจังไง
อ๋อใช่ไหม
คืออะไร
ตังน้ำ
ใช่อยู่
ซีอิ๊วอ๋อซีอิ๊วน้ำสังอ๋อ
อิวอะไรอ่ะ
<laughs>
อ๋อกำลังงงน้ำสัง แม่ไทยเหนือเนอะที่นี่ไทยเน๋อแม่นมั้
ครับ
ครับอ๋อนี่เราพูดไทยได้เนี่ย
เนื้ออันนี้เป็น ห้วยหุ่งเก่าเนี่ย
อ๋อ
ใหม่เนี่ยมีนะ
อ๋อ
ใหม่ตั้งเลย
ไม่มี เนี่ย มีแต่ต้มตั้งคุณก็ตั้ง
ปวดในมือกับแก้ว
คืออะไร
แล้วหันมีเหมือนวันอีกกอที่นั่น
เป็นผู้หลองอ่ะ
ลองดิ
อ๋อปลองอยู่อ่ะ
อ๋อมีประลองเหรอ
อ๋อเป็นผู้หลองอ๋อเป็นใหม่
ห้วยหุ่งใหม่เนี่ยโอ้ก็ว่าแล้วว่าเออ
อ๋อ
อ๋อ
เขาว่ามีห้วยหุ่งใหม่เนี่ยห้วยหุ่งใหม่ขึ้นหลังให้น่ะมีวันอันนั่นเก้ไหนกะ
อ๋อ มันใหม่
เออ
อ๋อหอยหงใหม่เป็นปลาล่องอยู่แล้วอ๋อแต่บ้านก็เป็นแบบใหม่ใช่ไหมครับ
เออ เป็นผู้หลองอ่ะบ้านใหม่อ่ะ
ครับ
จะไม่เป็นบ้านดินแบบนี้แล้วนะ
อ๋อ
ใส่ถังภาษีแบบนี้
เป็นอยู่เป็นอยู่
อ๋อใช้สังกะสีหมดแล้วอ๋อจะใช้สังกะสีแบบนี้หมดแล้วนะถ้าเป็นปลา
นี่
ก็ว่าแฟนเลยว่าอย่างมันมีเงินไตแลนี่
ล่อง อืม
มาตั้งไหนมายังอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เมื่อมาเขากะตั้งวันแอนมาอ่ะ
ไปก็มี มันมีกี่เอง
อ๋อ มันมีไม่มีก็ผัก
อืม อืม
ไปหัว
อร่อยวะครับ
วันนี้นั่นแหละ
หรือว่าหิวก็ไม่รู้
แต่มันไปนี่อะไรอย่างเดียวนะปะ
ไอ้ยิ่งเส้นๆอร่อยมากเลยคล้ายๆเส้นหมี่
เนาะอร่อยนะ
อืมอร่อยเลย แม่ทำเองหมดเลยเนอะเส้นทำเองไหม
เชื่อ
จังไว้ซื้อ
ซอยมาน่ะอ๋อ
ซื้อเอานะเอา
ไว้กัน
ซื้อเอาซื้อขอบคุณเนาะขอบคุณที่เฮ็ดของก้อย
ซื้อเอาแต่ว่าก็อร่อยอ่ะ
อืม
เป็น
อืม
ไป ก็ซอยซื้อเอา
อันนี้กะ
อ๋อไม่อยากมีกันเลยเนี่ยเดี๋ยวหมดอ่ะ
อืม
เขาจะอร่อยใช้ได้เลย
หมดนี่แล้วไม่มีแล้ว
หมดแล้วโอ้
อ๋อ
เหลือแค่นี้จานเดียว
โห เราจะเหมาเลยตอนสุดท้าย
<laughs> สุดท้าย
ก่อนที่ชุดสุดท้ายแล้วนะมาพอดีเลยได้กินพอดีเลยครับ
ใส่อ่ะสุดท้ายดูนี่
จะเหมาแล้วครับปิดท้ายเลย ข้าวแรมฟืนด้วย
ไม่อยากแถววัดมาอย่างนั้นเนี่ย
ออกกลับมาค่ะ
ช้อนดีกว่าช้อนดีกว่าไม่ถนัดเลยแม่ มองไม่เห็นช้อนอยู่ในกระป๋อง นี่นะ UFC ครับส่งเข้าประกวด
มี
<laughs> ดูขลังมากดู
มีตะกร้ออยู่ที่นี่เยอะแต่ว่าอู้ลืมเพื่อนเขาห้องนวดนะก็เอาโผลีน
เดินไฟ อ๋อห้องนู้นเนี่ยนะ
เขาไม่ได้เนาะ
อ๋อเอาพวก
อ๋อเออก็ว่าใส่เข้ากลางในเออเนี่ยก็เขาไหลก็มา
เขาเฮ็ดใหม่แล้ว
อ่า
เพื่อนเหรอ
เอาอันเพื่อนเฮ็ดใหม่นั่นน่ะ
ต้อง
อ๋อแต่คือหนังใหม่นี่
โอ้ก็ว่า
เขาอยู่กัน
ต้องเอาเนี่ย
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนะ
เพื่อนอ่อนเหรอ
ก็ไม่ก็ต้องนั้นเนาะ
บ้านเพื่อนเออเจ้ามันใส่หมึกตั้งในพรมน้ำน่ะเนาะตั้งในเนาะ
ใส่ทำนั้น
มาเดี๋ยวมื้อคืนจ้องอันไหน
พวกเขา
อ๋อ
มาปอกลงกันนะ
เย้าจ้องไงก็
แล้วทำอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ย
อยู่ประมาณเนาะ
อ๋ออยู่ประมาณนี้
อืม
รอเที่ยวผมประมาณก็นี่
บางก็เอาประมาณเนาะ
เออใส่เอาพวกประมาณ
แม่เอามาเลยเดี๋ยวผมกินเอง
อันนี้เอาอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เหมาเลย
กำก็เรากินเลยกันนะ
อืม
เออ
กินอะไรยาวกันเนาะอ่ะ
อืม
แต่ว่าใส่โลกันมันหวานนอนนั่นเนาะ
ปิดท้ายครับ
อ๋อ
นี่ปกติอยู่บ้านไอ้ทำอย่างอะ ทำสั่งอะ
ทำสวนทำนา
สวนกันนาครับอืม
เขาอยู่เยอะอยู่จ้ะ
เยอะ
อืม
ปลูกอะไรครับ
ก็เมื่อการของกับเพิ่น
ปลูกกะหล่ำปี
อ๋ออย่างกะ
มกราปีนะอืม
เขากระต่ายกันกระต่ายตั้งกินตั้งหลาน
กะหล่ำฟัก กะหล่ำกะหล่ำ
เขาอยู่ใต้
อ๋อ
ดอก
กาดเราทำเมื่อกาดเราไม่
แต่มันปลูกช่วงนี้มัน
อืม
อืมหายพูดในกะ
เหมย ลงมันปลูกยาก
อันนี้ ยอดจ้องกับเป็นหนู
อ๋อเหมยลงหมอกลงปลูกยากอืมครับ
เต้ อยากจ้องผมหันกันนะ
เจ้ายอดจ้องเนี่ย
อืม
ถ้าอยากจ้องก็หอมสู่เอวของหันนั่นน่ะเนาะ
เออ ใครก็อยู่เหตุการณ์น้องก็
ช่วงนี้ได้ไม่
ฤดูร้อนเลย
ช่ว
ยอดจ้องอะมันก็เอาผัวไว้ก่อน
ต้องปลูกฤดูร้อน
เออใจอยากจ้องเอาฟูนะ
ฤดูร้อนมันไม่ ปลูกว่ามัน โตไวอ่ะ
ถ้าช่วงหน้านาได้ทำนาป่ะครับ
ครับ
ช่วงนาก็หน้านาก็ทำนานะ
ปีนี้สองครั้ง
หลายปีแล้วเนาะ2 ปี 3 ปีเนี่ย
อืมยอดจ้องเบอร์ตรงไปทำเงินเนี่ย
อ๋อ
2 ปี 3 ปี
อืม
ไข่เลยนะ
โอ้โหอร่อยไหมเฮ้ยเรื่องจริงเลย มาถึงใครมาทุกวันเลย
ฮะ มาอยู่
มาอยู่
ไกลเออปากกาเฮือนน้ำมั่ว
รู้แล้วก็
มาเดี๋ยวใส่ให้
อ่ะอ่อนปรุงให้พี่เลย
ใส่น้ำผสมใส่หมักพริกเลย
นี่ครับหมดจริง
มันเอากินใช่ไหม
ๆได้ อร่อยมาก ให้อ่อนปรุงนี่ใช้ได้เลยครับสูตรน้องอ่อน
ใส่น้ำผสมหวาน
ไปละไอ้าย
ไปครับ
ครับ ถ้าเรียกพี่ต้องเรียกอะไร
ปีน
พี่อะ
ปีใจ
พี่ใจถ้าพี่สาวกับพี่สาว
ปีนั่ง
พี่นาง <laughs> เออพี่นาง แม่มาจากไหนอะอยู่เกิดตั้งแต่ที่นี่ไหม เกิดที่นี่วะ
อ่า
วะ ตั้งแต่เกิดเลยนะ
อยู่นี่เกิดนี่
อืมก็นี่เลยครับ
<laughs> อยู่นี่
อือหือดูน่ากินอะช้อนพี่มา
เขาเกิดนะ
ป๊อด โอ้โหดูมะเขือเทศของชอบเลยครับนี่ครับสูตรนี้เลยใช้ได้เลย
เออ
ถูกมาก
เกาหรอนั่งเขาก็เลย
ของดี ถูกมีอยู่ที่บ้านห้วยฮง
เอากินก่อนดิ มันก็
คือต้องคนก่อน
มาเร็วเออ <laughs> ไม่เข้ากันแล้วกินแล้วมันจะมีมันไม่มีรสชาตินะ
ก่อน อ๋อต้องคนให้เข้าก่อนอ๋อ
อืม
ทำกินตัวก็น่าเกินนะของต่างอ่ะมูเนาะ
อ่ะ
ใส่ของอ่ะ
อืมโอเคโอเคขอบคุณครับ
ดู ชิมดูก่อนไหม
ถ้าเปรี้ยวๆก็โดนใจพี่เมื่อกี้พี่ว่าพี่ไม่ชอบกินหวานอ่อนเติมให้อร่อยมากเลยเปรี้ยวๆหวานๆเลย
ไปเที่ยวบันเอียดไปอะไรเนาะ
โอเคนะถ้าใส่หวานๆอ่ะ
ไปยำเก่าเนาะ
มันเอาเปรี้ยวๆของมะเขือเทศแบบที่เรากินเลยอร่อยดีเว้ยใช้ได้ที่นี่ นี่อันนี้ทำเองไหมแม่
ให้น้องก้อยเนี่ย ทำเองหมด
อืม
ให้ต้องไปเชียงไกลฮะมีข้าวซอยก็เลยซื้อ
อ๋อ
ข้าวซอยเป็นมาขาย
ข้าวซอยอย่างเดียว
อ่า
ไม่ได้ซื้อ
ข้าวซอยเนี่ยที่ซื้อมาไปซื้อที่ไหนอะครับ
เขามีขายอ่ะตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีมาขายเพราะว่านอกเมืองแบบเนี้ยเขาจะมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาขาย
อ๋อ
เหมือนเมื่อกี้เราเห็นข้างบนเนาะ
รถมอเตอร์ไซค์มาขายอืม คนทำนา
ทำสวน
ทำสวนผักกาดนะ
ทำสวนผักกาด
ตายแล้วครับ โอเคนะดูบรรยากาศการกิ
ทำสวนผักกาดทำนาทำสวน
นอาหารที่บ้านห้วยฮุงครับแล้วก็บรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะแบบนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบบรรยากาศมากเลย แล้วก็มาปิดท้ายด้วยการกิน ข้าวฟืนถั่วแล้วก็ข้าวแรมฟืน 3 ชามสุดท้าย
กินน้ำ